สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel เหมือนเดิมครับ วันนี้ก็จะเป็นเหมือนคลิปตอบคำถาม แต่มันไม่เชิงตอบคำถามโดย 100% ซึ่ง มันเกิดจุดประกายจากการเรื่องการถามตอบแล้วกันนะครับ มีน้อง แชทเข้ามาไม่ได้แชทขออภัยมีน้องคอมเมนต์เข้ามาในโพสที่เราตั้งถามไปว่า ถ้าแบบเนี่ย Vanguard ภาค D มาแล้วอย่างเงี้ย <coughs> สุดท้ายภาค V เนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งในวันที่อัดอ่ะ ชุด DVS 01เพิ่งออกด้วยซ้ำนะครับ ต้องบอกก่อน มันเพราะว่า วันเนี้ย ในวันที่เรากล้ามาแบบอัดเป็นคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เรามากล้าพูดแบบคร่าวๆในวันเนี้ย เพราะว่ามันเหมือนจะบอกว่ามันมี case study ที่เป็น G เข้า V แล้วก็ได้ เราเลยเหมือนกล้าแบบกล้าพูดในระดับหนึ่งว่าโอเค เคสมันใกล้ๆกัน แต่ในรอบนี้มันอาจจะไม่เหมือนและมันอาจจะดูรุนแรงกว่ารอบที่แล้วในบางส่วนด้วยซ้ำโอเค อธิบายอย่างนี้ก่อนครับ การที่เข้าภาคใหม่เนี่ยต้องยอมรับว่าหลายๆการ์ดเขา ไม่ได้มีการรีจักรวาลหรือทำอย่างเงี้ยบ่อยๆ แต่สิ่งที่เขาทำกันเป็นสากลในหลายๆการ์ดก็คือการจับตก type ซึ่งอีการจับตก type เนี่ยก็คือประมาณว่าสมมุติเราเล่นไป ชุด A B C ชุด D ชุด E อ่ะชุด A ชุดอันถ้าเป็นตัวหนังสืออาจจะจำยากเงี้ยกันชุด1ถึง6พอชุด6ปุ๊บ การ์ดใน pool ทั้งหมดที่มีตอนนั้นน่ะ มันอาจจะเยอะเกินไปแล้ว ชุดหนึ่งออก100ใบ ออกมา6ชุดมี600ใบแล้ว การ์ดใน pool เยอะ combo แยะ มีปัญหากับบาง combo เก่งเกินไป พอถึงจุดหนึ่งเขาอาจจะตัดชุด1 2 3ทิ้ง เพื่ออะไรเพื่อชุด7 8 9ที่กำลังจะมา แล้วพอชุด7 8 9มาปุ๊บเขาก็อาจจะจัดชุด4 5 6ทิ้ง ชุด10 11 12กำลังจะมา อันนี้ เขาเรียกว่าการตก type ซึ่งหลายๆการ์ดเป็นอยู่แล้ว แต่ต้องยอมรับว่าการ์ดญี่ปุ่นมีส่วนน้อยมากๆที่เป็น การ์ดญี่ปุ่นส่วนมากจะถมของตัวเองคำว่าถมของตัวเองก็คือกูจะออกการ์ดให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ เก่งขึ้นเรื่อยๆ พอมายุคหลังๆก็ต้องยอมรับว่า พอมันเริ่มเก่งจน over พี่แกก็จะเริ่มมาใส่กูใส่ mechanic ใหม่ให้กูใส่ mechanic ใหม่กูใส่ mechanic ใหม่กูใส่ mechanic ใหม่ มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเท่ากับว่าบนโลกเนี้ยโดยหลักๆจะมีอยู่2อย่างที่จะเกิดขึ้น1การ์ดตก type การ์ด trading card game ตก type 2คือถมของไปเรื่อยๆ Vanguard เป็นการ์ดเกมประเภทถมของไปเรื่อยๆให้มันเก่งขึ้นเรื่อยๆแต่ทีเนี้ยมันดันเกิดเหตุการณ์ที่ เป็น เรื่องในการ ถูก re เพราะว่าตอนแรกเนี่ย Vanguard ก็สร้างมาเรื่อยๆโดยการถมของครับถ้าเราจำกันได้ตั้งแต่ภาค 1 จนถึงภาค G พี่แกก็ออกของมาเรายังใช้การ์ดเก่าๆบางใบเพื่อเล่นกันอยู่เลยเนาะพอมันถึงจุดหนึ่งที่แกเล่น re จักรวาลจากภาค G เขาเรียกกันภาค G นะขึ้นเป็นภาค V ตอนนั้นเนี่ย ก็มีการประกาศว่าภาค G ยังมีของออกนะก็ยังเล่นได้ต่อเดี๋ยวเรามี format มารองรับซึ่งก็แบบญี่ปุ่นนะครับเขาก็มี format มารองรับจริงๆนะแล้วก็จนถึงณปัจจุบันเนี่ยก็คือจบภาค V ไปแล้วแล้วก็ขึ้นภาค D ซึ่งแน่นอนครับเขาก็ยังมีของออกแล้วก็มีของมารองรับจริงๆซึ่งคำถามน้องเขาคือแล้วภาค V เนี่ยยังจะมีของให้เล่นหรือมีงานแข่งอยู่ไหมเพราะว่าต้องบอกว่าหลายๆคนทำ deck มาแพงครับแล้วก็ มันหาไม่ง่ายในปลายชุดสำหรับบาง deck จริงๆนะครับทีนี้พอเรามาดูกันตรงนี้จริงๆเนี่ย ต้องบอกว่าการที่ในช่วงไม่ว่าจะเป็นจบภาค G ขึ้นภาค V หรือจบภาค V ขึ้นภาค D ก็ตาม การที่ format เก่ายังอยู่เนี่ย มันคือตัวคั่นเวลา ชั้นดีระดับหนึ่งถามว่าทำไมเราถึงพูดว่าเป็นการคั่นเวลาเพราะว่า เมื่อเราเริ่มต้นใหม่มันคือการ re จักรวาลถูกปะเมื่อเราเริ่มต้นใหม่ skill กับลูกเล่นมันน้อยมากๆเว้ย ลองคิดนะลองคิดไปในแง่เราเล่นชุด Vanguard ชุด TD 01 02 BT 0 BT 01อย่างเงี้ยของน้อยไหมใช่ครับมันน้อยพอมันถึงภาค G ที่ของแบบ overpower มากๆปุ๊บแล้วโดน re จักรวาลเป็น V เนี่ย พอเราไปเล่นน่ะเราจะรู้สึกว่า skill ไม่เห็นมีอะไรเลยสู้ภาค G ก็ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าจำนวนของที่มันออกมาใน format นั้นๆมันไม่เท่ากัน คือ skill อ่ะมันกำลังเริ่มต้นใหม่คือมันเริ่มการตั้งไข่ของมันไปเรื่อยๆใหม่ทีเนี้ยพอมันเคยมีตรงนี้แล้วอ่ะ จากการที่เราเห็น G เข้า V ตอนแรกก็จะมีการแข่ง G แล้วก็เริ่มมีการแข่ง V เพื่อเป็นการแซม คือ G ก็จะแข่งเป็น main อยู่แล้ว V ก็จะแซมถูกป่ะ พอหลังจากนั้นเนี่ย มันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงก็คือถ้าตอนนั้นที่ V ออกของมาเยอะแล้ว G ก็จะเริ่มหดลง V ก็จะเริ่ม มากขึ้น อันนี้คือ pattern ที่เขาพยายามทำใน Vanguard เวอร์ชันภาษาไทย ซึ่งแน่นอนครับในช่วงที่ V เข้า D ก็เช่นกันตอนนี้ V มีของเยอะมากเขาก็ยังเอา V มาให้เล่นกันแต่จะสังเกตว่าอะไร format ที่ใช้ G ได้หรือพรีเมียมไม่ได้มีงานแข่งอย่างเป็นทางการมาสักพักแล้ว ถึงจะมีก็เป็นแบบ shop tournament หรืออะไรแต่ทางการส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีจะมีน้อยมากๆมันจะแบบเป็น V ล้วนๆมาพอตอนนี้ V อ่ะ มันมีของเยอะเขาก็เลยให้ V อ่ะฉุดไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าทำอะไรมันทำให้การ organize play หรือการมีการแข่งขันอ่ะมันแข่งได้ไม่งั้นอ่ะถ้าคนเอา D อ่ะชุดเริ่มต้นไปไล่แข่งกันคนแม่งเบื่อ คนมันจะเบื่อเว้ยเพราะว่าลูกเล่นน้อย1 2 3 4อะไรต่างๆนานาก็ตามเว้ยและ ซ้ำร้ายกว่านั้นครับในการเริ่มต้นระหว่าง V กับ D เนี่ยที่เป็นการเริ่มต้นใหม่เนี่ย ตอน V มันไม่ได้ถูกไฮเหมือนภาค D ขนาดนี้ตอนนี้ Vanguard เวอร์ชันภาษาไทยที่เป็นแวน D นะแวน D Dog เนี่ย มันถูก พูดถึงอย่างมากและคนกลับมาเล่นเยอะมากๆเยอะจริงๆถ้าเราลองกลับไปดูตอนนี้มีเด็กๆน้องๆหน้าใหม่หลายๆคนก็รอที่จะเล่นชุดนี้เยอะมากๆกับภาคนี้มันทำให้ถูกไฮขึ้นมาขนาดนี้ถามว่าจุดยืนของแวน V ณปัจจุบันยังมีงานแข่งอยู่ไหมเราต้องบอกว่ายังมีครับเพราะว่าเขายังมีของออกอยู่ในหน้าจอเนี่ยเราเห็นว่าเราเพิ่งพูดถึงชุด DVS 02ไปใช่ป่ะนั่นแหละ DVS 02เนี่ยจะถูกออกในประมาณเดือนสิงหาเว้ยซึ่ง มันแทบจะบอกว่าถ้าหลังจากนี้ DVS 02หรือว่าการออกของ V ค่อนข้างน้อยอ่ะ V อาจจะหายและ fade ตัวไปเรื่อยๆเพราะจริงๆถ้าตาม schedule ที่เราเคยทำอ่ะมันก็จะมี03 04ที่เป็นไมทงไมเทอร์อะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าไงมันค่อนข้างจะแบบออกไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมันก็ไม่ได้ออกทุก clan schedule พอมัน schedule มันเริ่มน้อยลงมันจะติดกันก่อนแล้วสักพักนึงอ่ะพอมันเริ่มไม่มีของอะไรกลับมาออกจริงๆแล้วอ่ะมันก็จะหายมันจะ fade ตัวลงหลังจากนั้นน่ะพอวันที่มัน fade ตัวลงอ่ะถ้าตามตารางที่เราดูกันนะที่เราเคยเห็นกันน่ะ Vanguard เวอร์ชัน D มันจะถึงประมาณชุด BT3 แล้วแล้วก็ไอ clan ที่เป็นผู้หญิงจะออกไอสีที่เป็นผู้หญิงจะออกแล้ว มันเท่ากับว่ามีของเยอะมากจนทำให้แวน D มันตั้งไข่และยืนด้วยตัวของมันเองได้หลังจากนั้นนะครับแวน V ก็จะค่อนข้างลดบทบาทตาม step มันลงมาซึ่งมันก็จะทำให้แวน D run ต่อไปได้แต่ถามว่าไม่ว่าจะเป็นพรีเมียมหรือว่า V format หรือว่า D form หรือว่า format ล่าสุดที่เราแข่งก็ตามมันจะมีงานแข่งไหมอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับ1สถานที่ที่เราเล่นอันนี้เราพูดในกรณีที่เป็นร้านแข่งนะว่าร้านอะแข่งอะไรกันและร้านที่แข่งอะไรเยอะแต่แน่นอนครับทุกร้านจะต้องเหยียบของใหม่ไว้ก่อนเพราะทุกคนต้องการจะเล่นของใหม่ อันนี้อยากให้เข้าใจกันตรงนี้2ถ้าเป็นงานใหญ่ งานใหญ่ก็อยู่ที่การตัดสินใจของบริษัทอีกเช่นกันว่าเขายังจะคงรักษาสภาพงานแข่ง format ไว้ format ไหนไว้บ้างซึ่งเราต้องยอมรับครับ มันไม่ได้มีการแข่งทุก format แน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีการ์ดเกมในเครือเขาหลายตัวเวลาเขาแข่งจริงเขาก็ต้องเจียดให้เวลาอย่างอื่น การ์ดถ้ายังใช้กฎของ Vanguard เวอร์ชันแบบไทยที่เป็น single eliminate 3รอบแล้วก็เป็น deathmatch และเป็น Swiss round หลังจากนั้นเป็น deathmatch อ่ะ ก็เอาง่ายๆแวนน่าจะเหลือแต่ format หลัก format เดียวก็คือ D นะปัจจุบันเพราะว่ามันกินเวลาก็เกือบทั้งวันแล้วคืออธิบายอย่างนี้เพราะว่า บริษัทเขาถือหลายการ์ด เขาต้องเอาพื้นที่ไปจัดการ์ดนู้นการ์ดนี้ด้วยมันจะไม่เหมือนกับ สมมุติอันนี้เอาและโตยกกรณีให้เห็นภาพอย่างการ์ด Magic อย่างเงี้ย เขามีหลาย format มากๆพอสมมุติบอกว่าเขาแข่ง Standard พอคนที่แพ้ Standard เขาจะเรียกว่า side event ให้ไปลงแข่งนี่แข่ง format Modern ได้นะแข่ง draft แข่ง sealed ได้นะอะไรเงี้ย blah blah ซึ่ง เขาเป็นเจ้าของการ์ดแบรนด์เดียวไงเข้าใจใช่ไหมคือเจ้าของคนจัดคือจัดแค่การ์ดเดียวไงแต่ว่าอันเนี้ยคือเขาเป็นเจ้าของเขาเป็น distributor ของหลายการ์ดที่นำเข้ามาในไทยอ่ะและพอเวลาเขาจัดงานใหญ่จริงอ่ะส่วนใหญ่เขาใช้พื้นที่คุ้มค่าโดยการก็จัดเขาก็พยายามจัดแข่งหลายๆการ์ดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ เอาเข้าจริงๆมันก็เลยไม่ค่อยจะมี side event เยอะสักเท่าไหร่อันนี้พูดตรงๆว่า side event มันไม่เยอะทำให้ หลายๆคนมองว่า D ออกแล้วอ่ะกูจะซื้อของ V ไว้เล่นทำไมวะ เดี๋ยว V ก็ไม่มีแข่งแล้วหรืออย่างเหมือนตอนที่ V ออกใหม่ๆกูจะซื้อ G ทำไมวะเดี๋ยว G ก็ไม่มีแข่งแล้วใช่ครับมันสุดท้ายมันคืออยู่กับที่ที่เราเล่นกับงานบริษัทเขาว่าจะ go on ไปในทิศทางไหนแต่ ถามว่ายังจะมีงานแข่งอยู่ไหมมีแต่มันจะเริ่ม น้อยลงไปเป็น step และอาจจะแค่ side event ในอนาคตได้นะครับก็ต้องมองกันในระยะยาวๆซึ่งแน่นอนครับยังไงเขาก็จำเป็นจะต้องดันของใหม่อยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องขายชุดใหม่เราจะมาจมกับการขายชุดเก่าในระดับหนึ่งก็อาจจะยากแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่แอตโตไปเห็นมาก็คือมีการทำแบบสอบถามถึง ตัวของ Vanguard V นะครับล่าสุดเนี่ยแล้วก็ ในแบบสอบถามนั้นน่ะมันจะบอกตัวจริงๆน้องๆหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วแหละมันจะแอบมี starter ของภาค V โผล่มาอีก4ตัวซึ่งเป็นการเอาของเก่ามาทำให้มันเล่นได้ในชุดDVS 02ก็จะมีพวกโกพวก Shadow อะไรพวกนี้ซึ่งชุดนั้นเองอ่ะเอาจริงๆอ่ะถ้านับแค่ของ V มันมีของ V ข้างในมันโอเคนะแต่มันออกแบบผิดยุคผิดอะไรไปนิดนึงแต่ก็เข้าใจได้ครับว่าเขาก็อยากให้มี format V อยู่แต่ว่าสุดท้ายอาจจะแบบ คงแบบว่าอาจจะมียอดน้อยหรืออะไรก็ตามแล้วแบบเหมือนว่าทำแบบสอบถามเพื่ออยากรู้ว่าคนยังสนใจ V อยู่หรือเปล่าด้วยนะครับหรือว่าแบบจะเทไปเพราะอย่างที่บอกครับ Vanguard D Overdress เนี่ยมันมาแรง กว่าที่คิด เยอะจริงๆครับช่วงนี้คนก็กลับมาเล่นกันเยอะจริงๆประมาณนี้ครับ คิดเห็นยังไง มันจะเป็นยังไงหรือความรู้สึกของแต่ละคนเป็นยังไงหรือแบบไม่ต้องมีหรอกพี่ format เก่าๆเล่นแต่ format ใหม่ก็ได้ คอมเมนต์คุยกันนะครับอย่างเช่นเคย ไว้เจอกันในคลิปต่างๆครับของทางช่องเราวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ